มิเชลมีโอกาสได้มงใหญ่ซูเปอร์หรือไม่อย่างไรนะครับ ผมให้ไปก่อนเลย 70% อาจจะผิดก็ได้นะครับ แต่เพื่อเป็นกำลังใจบวกกับผมก็มี แนวทางหรือมุม มองของผมนะครับ อยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินได้ที่เลขที่บัญชี ในคอมเมนต์ที่ผมให้ใน YouTube หรือ Super Thanks ด้วย ก็ได้อะไรก็ได้ หรือ ถ้าเกิดผมได้ทำลง TikTok ก็ ส่งของขวัญให้ผมหน่อยนะครับขอบพระคุณมากครับ ก็ผมก็ต้องบอกกันแล้วว่าเป็นหนึ่งในกวนที่ไปพูดเรื่องมิเชลแต่ส่วนใหญ่ผมจะพูดในเชิงวิเคราะห์มากกว่านะครับ แต่การวิเคราะห์ก็มีทั้งดีและเสีย วิเคราะห์ส่วนใหญ่มันก็จะไม่แรงใช่ไหมครับ แต่การโจมตีบางคนเขาโจมตีมันก็มีข้อดีนะ กระตุ้นให้เปลี่ยนแปลงซึ่งผมว่ามิเชลก็รับลูกแล้วเดี๋ยวคงไปปรับปรุง นะครับไอ้เรื่องเสื้อผ้าให้เป็นแฟชั่นเนี่ยผมว่ามันแก้ไม่ยากหรอกเดี๋ยวก็อาจจะไปหาซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะ นั่นแหละ ส่วน เรื่องการแต่งหน้านี่ผมไม่รู้ว่ามีช่างหรือมีอะไรไงแต่ผมว่าเดี๋ยวมิเชลเขาเก่งเขาคงไปหาวิธีได้ นะแล้วก็บุคลิกของควีนเนี่ยอันเนี้ยต้องคิด เรื่องบุคลิกของควีนเนี่ยนะ มันก็มีคนเคยเตือนผม ไม่ได้เคยเตือนเคยแนะนำว่าผมควรจะยิ้มให้น้อยหน่อย นะครับ เอาง่ายคือยิ้มสักยิ้ม แล้วแต่ผมกำหนดเปอร์เซ็นต์เองยิ้มสัก70เงี้ยแล้วก็ มีความนิ่งสัก30ใช่ไหมครับจนบัดนี้ผมก็ยังทำไม่ได้เพราะมันเป็น nature ของผมไงมิเชลก็คงคล้ายกัน แต่ผมคิดว่าต่อไปผมอาจจะทำได้เพราะว่าผมไปตกผลึกความคิดในชีวิต บางอย่างออกมานะครับ แนวคิดของผมเนี่ย เอาง่ายๆคือ3ข้อครับ คิดใหญ่ สติแล้วก็ เรียบง่ายนะครับ การคิดใหญ่เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราเป็นคนสำคัญนะอันนี้ถ้ามิเชลท่องไว้ในใจว่าฉันเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นคนสำคัญ ฉันเป็น <laughs> เมื่อกี้พูดว่าฉันเป็นคนสำคัญยังยิ้มอีกฉันเป็นคนสำคัญนะแล้วก็ทำแต่เรื่องสำคัญ นะไม่ทำเรื่องไร้สาระอะไรเงี้ยมันก็จะบิวในตัวเองให้มันมีความเคร่งขรึม นะครับ แต่ไม่ต้องไปทำตามผมก็ได้คือผมก็ไม่เชิงว่า อยากจะทำลุกนะแต่มันเหมือนกับว่าผมเกิดตกผลึกชีวิตว่าอันนี้เป็นแนวทางของผมนะเป็นแนวทางใหม่ของผมที่จะต้องมุ่งไป การที่เรามีความมุ่งมั่นมี will to power เนี่ย ถ้าทำบ่อยๆมันจะออกมาในการกระทำผลงานใช่ไหมฮะแล้วบุคลิกมันก็จะเปลี่ยน นะแต่ก็คุยกับน้องอะไรนะ <laughs> น้องน้ำมิลานะเนี่ยมา inbox คุยกันเนี่ยเขาบอกจะให้ผมไปบอกในต้องมิเชลแต่ตอนนี้คงไม่ต้องแล้ว นะครับเขาก็บอกว่าไม่อยากกดดันผมก็เห็นด้วยนะว่าไม่ต้องกดดันนะบางทีนะครับ บางที energy ที่ล้นเหลือของมิเชลแต่มิเชลจะไม่ใช่เป็น energy แบบ queen แต่จะเป็น energy แบบคือหน้าเขาว่า queen แต่ว่าบุคลิกเขามันยิ้มแย้มแล้วก็แบบ อย่างแม่แฮมเขายังบอกเลยเนี่ยเจอมิเชลโอ้โหไม่รู้จักกันเลยนะว่าเขาคุยนั่นคุยนี่ ใช่ไหมครับแต่ไม่แน่น้องนามิลาเขาบอกว่า เจ้าของเวซูป้าอาจจะชอบก็ได้ผมก็เลยบอกว่า ยังไม่ได้ไปตอบน้อง พอดีมาทำอย่างอื่นก่อนก็ตอบตรงนี้เลยก็ได้ว่า บางทีนะการที่ energy มากๆเจ้าของรับ energy ไปอ่ะกูให้เหมือนกันนะกูรำคาญเอาไปเลยมงโอ้โห ทีเนี้ยถ้าได้มงซูป้ากลับมาเนี่ย อาจเอาตรงๆศักดิ์ศรีมันก็เทียบมิดเวิร์ไม่ได้แต่ผมว่านะมันก็ได้อ่ะผมว่าอย่างน้อยก็ 70% นะคนก็ มันน่าละยิ่งสาวกแกนแฟนคลับแกนก็เยอะไงก็บิวโดยเฉพาะบอสนี่ก็ตัวบิวสื่ออยู่แล้วไงผมว่านะก็จะยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลย นะคือก็จะมาศักดิ์ศรีไม่เท่าจริง แต่ว่าความยิ่งใหญ่อาจจะเท่าก็ได้แต่ผมว่าไม่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยไง คือมิเชลเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานแก้มือไงไม่มงมิดแกนใช่ไหมแต่เป็นมงอินเตอร์มาก่อนแล้วไงถูกปะเบลเชลแล้วเดี๋ยวจะแล้วผมมองว่าการที่ถ้ามิเชลมงซูป้าปุ๊บเนี่ย กชเบลก็มีสิทธิ์ได้มงนะมงทองนะเอามาคู่กันนะ นั่นแหละ อ่ะสิ่งที่ผมบอกว่ามิเชลเนี่ย จะ ได้มงซูป้าเนี่ยก็เพราะว่า มีโอกาสนะหนึ่งโพลเขาก็ให้มิเชลเต็งนะและมิเชลเป็นคนหน้าสวยมากนะมีคนบอกยิ่งเจอตัวจริงยิ่งสวยนะ ใช่ไหมครับผมมองว่าอีกอันหนึ่งที่ผมคิดนะถ้าเกิด บุคลิก queen ไม่ได้นะอยากจะเพิ่มความเป็น queen นะ แต่งหน้าใช้การแต่งหน้าช่วยให้มันดูเข้มๆให้มันดูแบบเข้มๆอ่ะ ผมว่ามันก็ queen แต่งหน้ามีผลนะ อย่างวันแรกที่ผมประทับใจนะลินมาลินหลังมงเนี่ย เขาไปพูด เขาเรียกว่า หลังมงมันต้องมีการพูดกับสื่อมวลชนใช่ไหมวันนั้นนะเขาแต่งหน้าแบบ queen มากนะแล้วเวลาพูดของเขาเนี่ยก็ queen มากเลยนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยลินมาลินไม่แต่งหน้าแล้วบางทีเขาไลฟ์แล้วเขาแบบเล่นขำๆเงี้ยมันก็ไม่ queen เลยนะมันก็เหมือนเป็นแบบ พวกแบบนั่นแหละ TikToker หรือว่าพวกแบบ อะไรอะยูทูบเบอร์อะไรเงี้ย อินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ queen นะ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันบิวได้แต่ว่าสำหรับผมนะ อ่ะเหมือนคนพูดเรื่องชุดไทยเนี่ย คุณแม่เขาก็พูดนะแต่ผมสรุปง่ายๆหลักการของผมที่ผมค้นพบนะไอ้ที่บอกว่า ยิ่งใหญ่ สติเรียบง่ายเนี่ยนะคำว่าเรียบง่ายคือถ้ามันไม่ใช่ก็ตัดทิ้ง หมายถึงว่าความเป็นไทยอ่ะ มาแปลงเป็นสากลนะมันดีเยี่ยมเลยได้ present ความเป็นไทยได้เป็นสากลแล้วก็ร่วมสมัยด้วย แล้วเป็นแฟชั่นด้วยแต่ในความเป็นจริงมันทำยากอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันทำยาก เราก็ตัดทิ้งไปเลยไงเราเอาง่ายๆคือเอาชุดที่มันเป็นแฟชั่นเลยที่ตอบโจทย์ของมิสซูป้า ทำไปเลยนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรอันนั้นเขาไปจัดการเองไงไอ้เรื่องบุคลิก queen นะถ้าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ ไม่ต้องแต่ผมว่าแต่งหน้านี่แหละแต่งหน้าให้ดู queen นะครับแต่งหน้าให้ดู queen มันก็จะช่วยส่วนหนึ่ง น้องเขาบอกว่ามิเชลเขาบอกว่า ซูป้าเขาก็ชอบความเป็นตัวของตัวเองทุกคนน่ะล้วนแต่พูดว่าให้เป็นตัวเอง แต่หลายครั้งคุณเจอบุคลิกที่ไม่ตรงกับที่คุณต้องการคุณก็ไม่ชอบถูกปะเหมือนกับที่ผู้หญิงบางคนเขาบอกว่าผู้ชายบอกว่า อะไรนะไม่ชอบผู้หญิงศัลยกรรม แต่สุดท้ายอ่ะเห็นมึง ก็ไปนั่นกับไปจีบแต่ผู้หญิงศัลยกรรมทั้งนั้นน่ะเข้าใจว่าเพราะงั้นหลายครั้งที่พูดกับไอ้สิ่งที่ทำอาจจะไม่เหมือนกันไงผมก็ยังเชื่อว่านิสัยคนเปลี่ยนยาก อ่ะซูป้าก็น่าจะชอบแฟชั่น แต่ถ้ามิเชลทำถึงดีเขาอาจจะประนีประนอมมาเลือกมิเชลก็ได้ นั่นแหละ มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแต่ผมก็ยังยืนยันหลักการของบอสคือไป joy ๆนะครับแต่คำว่า joy ๆเนี่ยมันก็มีหลายเลเวลไง คือบอสเขาพูดแบบนี้เพื่อเซตมาตรฐานขั้นต่ำว่าไม่ต้องไปซีเรียสไงแต่ถ้าคุณอยากจะทำให้ขั้นสูงคือคุณ joy ๆได้แต่คุณก็ใส่ความจริงจังเข้าไปได้ joy ๆกับบวกจริงจัง joy ๆบวกจริงจังใช่ไหมครับผมว่า นั่นแหละ คือเอางี้ตั้งแต่แรกเลยนะ ที่มิเชลได้ เขาเรียกว่าคัดเลือกจากบอสหรือใครก็แล้วแต่ว่าให้เป็นซูเปอร์ไทยแลนด์ใช่ไหม ผมอะ แล้วก็มีคนไปสัมภาษณ์เรื่อง taste นะผมชอบที่มิเชลบอกมิเชลทำผิวสีแทนได้ก็ได้แต่เขาอาจจะหมายถึงอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ย แต่ผมมองอย่างนี้นะ ผมมองตั้งแต่วันนั้นเลยว่าผมก็เอาใจช่วยมิเชลนะแล้วก็คิดลึกๆว่าจุดเด่นของมิเชลที่มากที่สุดคือ energy โหเป็นคนแบบ energy ล้นแล้วมันเป็น energy แบบสนุกอะ ร่าเริงนะมันก็นุ่มนวลนะมีความฉลาดนุ่มนวลคือ energy ของมิเชลเนี่ยเป็น energy นุ่มนวล บวกสนุกเข้าใจไหมถ้าสนุกอย่างเดียวมันก็ไม่กลมกล่อมมันก็ดูเอิร์กอาร์กไงแต่มิเชลเขาแบบเนื่องจากหน้าเขาคมไง คมอะได้ทั้งหวานทั้งสวยไงแต่บุคลิกของเขามันเป็นแนวนุ่มนวลไงมันก็เลยออกความนุ่มนวลบวกกับ ความ friendly และก็ความสนุกไง ผมว่า energy ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใช้ดีๆนะ มันจะช่วยโน้มน้าวคนได้เยอะ มันจะทำให้คนโดนตกได้เยอะนะผมก็เลยตอนนั้นผมก็เลยมีความมั่นใจระดับหนึ่งนะแต่ยิ่งเห็นเป็นตัวเต็งเนี่ยผมก็ยิ่งมั่นใจ แต่พอแบบ เรื่องที่เขาบอกว่าเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยผมก็ drop ลงนะเรื่องการแต่งหน้าก็ drop ลง แล้วก็เรื่องสปอนเซอร์แต่ผมว่าเดี๋ยวมิเชลจะปรับได้หมดไอ้เรื่องสปอนเซอร์น่าจะง่ายสุดก็เดี๋ยวก็ไปโพสต์ลงเรื่อยๆไปทำเรื่อยๆนะมันก็ได้ไง ส่วนเรื่องแต่งหน้าผมไม่รู้ว่ามันต้องยังไงมีช่างหรือเปล่าไงแต่ผมว่ามิเชลก็ไม่ยากมิเชลก็ไปหาทำ หาวิธีได้แหละไปจ้างช่างหรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเขาทำได้ ส่วนเรื่องของ เสื้อผ้าอันเนี้ยอาจ จะยากกว่าแต่งหน้าก็ต้องไปหา นะแต่เดี๋ยวก็ไปหาซื้อละมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็เลยมองว่า เสื้อผ้าเนี่ยก็ระดับหนึ่งนะไม่จำเป็นต้องเลิศที่สุดหรอก นะแล้วก็ แต่งหน้าก็แล้วแต่นะถ้าได้ก็ดีไงแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะผมบอกว่าสบายๆดีกว่านะ energy ไปสุดท้ายถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอยากคิดแบบนี้นะ คือแต่ก่อนนะผมชอบคิดแบบนี้ไงแล้วชีวิตก็ล้มเหลวไง คืออย่าไปใช้คำว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรบอกว่าฉันต้องได้ แต่ ฉันจะไม่ไปแบบเครียดกับมัน ฉันจะพยายามแต่จะไม่พยายามเกิน ต้องแยกนะหลักการที่ผมอีกข้อนึงที่ผมลงใน YouTube ผมอะ ทำโดยไม่ต้องพยายาม มันยากนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันใช่เลยนะทำโดยไม่ต้องพยายาม ทำเต็มที่นะ 100% ด้วยแต่ไม่พยายามนะมันลึกซึ้งนะไปคลิกดูก็ได้แต่เอาเป็นว่าแบบนั่นแหละเอาเป็นว่ามาให้กำลังใจมิเชลดูก่อนส่วนมิเชลจะทำไงก็ว่ากันนะแต่ผมบอกไว้อย่างหนึ่งว่า เราต้องใส่สุด เพราะอะไรรู้ไหมผมเคยผิดหวังเสียใจหลายครั้งนะอย่างสมมุติว่าผมเนี่ย ได้ไปเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการเนี่ยนะฟิสิกส์อ่ะ โอ้โหแบบ ผมก็ไปแบบเล่นๆนะไม่ได้จริงจังแต่ถึงจะจริงจังก็อาจจะตกนะแต่ถ้าเกิดผมจริงจังแล้วเนี่ย ถ้าตกไปเนี่ยผมก็คงจะไม่ซีเรียสไงแต่มันเซ็งไงเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเขาอยู่กันแต่ก็มันก็เป็นอดีตที่ผ่านไปนานแล้วอันนี้ก็ไม่ได้สำคัญมากนะแต่ในตอนนั้นนะมันก็รู้สึกเซ็งตอนนี้พอคิดที่มาก็เซ็งนะ แต่ผมว่าตอนนี้ผมเน้นหาเงินอย่างเดียว อ่ะโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าจอยๆก็ให้กำลังใจมิเชลนะครับแล้วก็ขอให้คว้ามง ซูเปอร์ มิสซูปร้าอินเตอร์เนชั่นแนลกลับมา ให้กับคนไทยให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้มิเชลนะครับ ได้แห่เหมือนกันนะแล้วก็แบบกลับมาปุ๊บ แหมบอสป้อนงานเลย บอสป้อนงานเลย อะไรนั่นแหละ หรือต่อให้ไม่ได้นะ แต่มิเชลได้ประสบการณ์อะไรกลับมาแล้วมาประยุกต์ใช้ทำให้ตัวเองอ่ะ มีออร่า มีบารมีเพิ่มขึ้น มีพลัง มี charisma เพิ่มขึ้น ก็อาจจะไปเตะตาใคร ก็จะได้งานเพิ่มอยู่ดีนะไม่ว่ายังไงดีทั้งนั้นนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้มิเชลสำเร็จกิจการใหญ่มง มิสซูเปอร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ อ๋ออีกอันหนึ่งที่แบบ ที่ผมมีความรู้สึกว่ามิเชลจะได้มันเหมือนกับส้มหล่นมาไง ตอนแรกคือทางนั้นเขามาให้บอร์ดช่วยปุ๊บใช่ไหมมันเหมือนเป็นอะไรที่ส้มหล่นบางครั้งการส้มหล่นเนี่ยนะถ้าทำดีๆเนี่ยมันไปมันเหมือนดวงมันส่งมา มันเหมือนดวงมันส่งมาให้ นะครับ นั่นแหละ จะพูดอะไรลืมแต่ไม่เป็นไรเอาเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวยาวเนี่ยยาวอีกแล้วเอา อยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีที่ผมให้ไว้ใน YouTube หรือ Super Thanks มาก็ได้นะครับหรือ ส่งของขวัญให้ผมใน TikTok นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ